สวัสดีค่ะเด็กๆครูประไพมาอีกแล้วนะคะ เจอกันคลิปสองค่ะ ต่อกันเรื่อง แนะนำอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ค่ะไม่ยากเลยตามมาค่ะ แอนแอนดูนะคะต่อไปนี้ครูจะสอนเด็กเล่นเกมค่ะนะคะ เล่นเกมนั้นมีข้อแม้ว่าให้เด็กๆอะค่ะ สังเกตคำที่ครูพูดว่าเจอคำอะไรบ้างนะคะ จะเจอคำอะไรบ้างมาเล่นกันค่ะ เริ่มนะคะ มีนกตัวน้อยๆค่ะนี่นก สองตัวเป็นเพื่อนกันดุกดิกดุกดิกมานะคะนี่ เด็กเห็นไหมคะนกน้อยสองตัว แล้วนกก็ต้องไปกินอาหารนะคะมีกล่องอาหารลอยมาหนึ่งอันเด็กๆดูนะคะนกสองตัวเนี่ย มีปริมาณคือนกหนึ่งตัวกินอาหารอิ่มหนึ่งกล่องพอดี เด็กดูค่ะมีอาหารแค่กล่องเดียวแล้วมีนกสองตัว พอไหมคะ ไม่พอใช่ไหมคะนกมีจำนวนมากกว่า กล่องอาหารไหมคะเพิ่มอาหารสิคะ มาสองกล่องค่ะแอนแอนอ้าวดีใจดีใจมีสองกล่องเท่ากันเลยเท่ากันใช่ไหมคะ อ่าเท่ากันเนาะอ่าดูนะคะ มีนกสองตัวมีกล่องอาหารสองสองกล่องอ่ากินอิ่มพอดีเลยนี่อยากให้อิ่มเยอะๆหิวจัดอ่าเพิ่มกล่องอาหารอีกกล่องนึงเป็นสามกล่องเด็กๆจะเห็นว่าจำนวนของกล่องอาหารกับนกไม่เท่ากันใช่ไหมคะจะเห็นว่ากล่องอาหารมีมากกว่าจำนวนของนกนกมีสองตัวน้อยกว่ากล่องอาหาร กล่องอาหารสามกล่องมากกว่าจำนวนนกสองตัวใช่ไหมคะแสดงว่ากล่องอาหารกับนกไม่เท่ากันใช่แล้วค่ะอ่านะคะพูดอีกอย่างหนึ่งสามจำนวนกล่องอาหารมีสามจำนวนนกมีสองมันเท่ากันไหมคะไม่เท่า จากคลิปนี้นักเรียนเจอคำอะไรบ้างคะอ่ามาดูกันมาช่วยกันสรุปนะคะคำที่พบ คะ เห็นชัดไหมคะ นะคะอ่ะเราจะสังเกตว่าคำที่เราเล่นกันเมื่อกี้ระหว่างกล่องอาหารกับนกเราเจอคำอะไรบ้างคะที่เราพบอ่ะมากกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่า ก็อะไรอีกคะไม่เท่ากับใช่หรือไม่นะคะอ่ามาดูค่ะถ้าน้อยกว่าน้อยกว่าเห็นไหมคะจะใส่เครื่องหมายเหมือนสามเหลี่ยมเลยนะคะสามเหลี่ยมมานะคะ ใส่มาเราจะอ่านว่าน้อยกว่านะคะถ้าแบบสีเหลืองเราจะอ่านว่าน้อยกว่านะคะและเพิ่มเติมค่ะถ้ามีน้อยกว่าแล้วอ้าวแอนแอนมีเครื่องหมายขีดใต้ข้างล่างมี นะคะ อ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามเหลี่ยมข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็มีขีดข้างล่างอ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ส่วนตัวนี้จะอ่านว่ามากกว่าหรือเท่ากับมีขีดใต้ของมันติด ล่าง อ่านว่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงไม่เท่ากับไม่เท่ากัน ใช้เครื่องหมาย ไม่เท่ากับขีดมาสองขีดแล้วก็ใส่อย่างนี้ค่ะ อ่านว่าไม่เท่ากับ ยากไหมคะอสมการจะมีห้าเครื่องหมายที่ใช้กันนะคะไม่ยากเลยทวนอีกครั้งค่ะ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ ไม่เท่ากับ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอ้ามาลองดูค่ะ ถ้าครูจะให้เด็กจับคู่ระหว่างเครื่องหมาย ที่เรียนมาห้าเครื่องหมายจะได้ไหมคะมาค่ะ เริ่มค่ะ นะคะ ลองทำดูกิจกรรมนี้ลองทำดู ได้ไหมคะ ลองก่อนนะคะ ให้เวลาสองวิค่ะ ครูจะให้เด็กๆจับคู่โดยที่ครูมีเครื่องหมายมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เครื่องหมาย แล้วให้เด็กๆ ครูจะมีช่องข้อความต่ำกว่าขึ้นไป ไม่มากกว่า ไม่น้อยกว่า เกินกว่า ไม่เท่ากับ เราจะนำห้าเครื่องหมายนี้มาใส่ด้านทางขวามือ ได้อย่างไรบ้างเรียนลองค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เสร็จแล้วเนาะอ้าวเก่ง ไปดูเฉลยเลยค่ะ พร้อมไหมคะ นะคะ จะเห็นได้ว่า ถ้าเรามีคำว่าต่ำกว่า เราจะใช้เครื่องหมายนี้เห็นไหมคะอ่าใช้เครื่องหมายน้อยกว่า ขึ้นไป ขึ้นไปใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ลืมหรือยังหน้ามากกว่าหรือเท่ากับ ไม่มากกว่าเราใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่าเราใช้มากกว่าหรือเท่ากับค่ะ เกินกว่า เกินกว่าคือมาก มากขึ้นไปมากกว่านะคะ ใช้เครื่องหมายมากกว่า ไม่เท่ากับ ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับ ต้องหมดใช่ไหมคะเยี่ยมค่ะ ยากไหมคะ คลิปนี้คลิปสองครูมีกันบ้านด้วยค่ะ เป็นแบบนี้นะ ดูนะคะ ครูขอ ทดสอบให้ดูค่ะ อย่างข้อหนึ่งเราจะใช้เครื่องหมายนะคะ ว่าการใช้เครื่องหมายของอสมการห้าเครื่องหมายนั้นใช้อย่างไร ข้อหนึ่งค่ะห้ากับเก้าเรียนเปรียบเทียบกันค่ะ มันมีความสัมพันธ์อย่างไรห้ามันน้อยกว่าเก้าใช่ไหมคะ เราใช้เครื่องหมายไหนค่ะ นะคะ อ่านว่าห้าน้อยกว่าเก้าต่อไปค่ะหนึ่งบวกห้าได้หกใช่ไหมคะเนี่ยหนึ่งบวกห้าเนี่ย ได้หกเสร็จแล้วหกกับสี่ทำไมคะหกมันมากกว่าสี่ใส่เครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะสี่มันอยู่ทางแหลมน้อยหกมันอยู่ทางอ้ามากนั้นหกมากกว่าสี่ไปค่ะสิบห้ากับแปดเป็นไงคะลูกสิบห้ามันทำไมคะมันมากกว่านั้นมากต้องอยู่อ้าอ้า แปดอยู่ทางแหลมน้อย อ่านว่าสิบห้ามากกว่าแปดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อค่ะ ยังอยู่เนาะอ่ะห้าบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากลูกห้าบวกหกก็เป็นสิบเอ็ดไงนะคะหกบวกหกเป็นสิบสอง นั้นสิบเอ็ดกับสิบสองมีความสัมพันธ์ยังไงคะสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสองแสดงว่าสิบเอ็ดต้องอยู่ทางแหลมลูกอ่ะสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสองต่อไปค่ะเจ็ดมีอยู่เจ็ดเลขเจ็ดค่ะเจ็ดลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสอง เจ็ดลบห้าเหลือสอง สองกับห้ามีความสัมพันธ์ยังไงคะเปรียบเทียบกันแล้วสองมันน้อยกว่าห้าก็ต้องเอาทางแหลมนะลูกมาไว้ สองน้อยกว่าห้าต่อไปค่ะสิบสองกับเก้าลบแปดมาเปรียบเทียบค่ะต้องทำตัวนี้ก่อนเก้าลบแปดเหลือเลขหนึ่ง เก้าลบแปดเหลือเลขหนึ่ง สิบสองกับหนึ่งทำไมคะมากกว่า มากกว่าต่อไปนะคะเก้า ลบห้าเหลือสี่ เก้าลบห้าเหลือสี่ หนึ่งลบเก้าเหลือเท่าไหร่ลูกอ้าวลบแปดใช่แล้วเก่งมาก นั้นเด็กๆดูค่ะแน่นอนจำนวนเต็มลบน้อยกว่าจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะก็ใส่เครื่องหมายอย่างนี้สี่อยู่ทาง R ลบแปดอยู่ทาง ทางอะไรคะทางแหลมนั้นสี่มากกว่าลบแปดนะคะข้อแปดค่ะแปดลบเก้าเหลือลบหนึ่ง แปดเก้าเหลือลบหนึ่งทำไงคะเด็กๆสิบเอ็ดกับลบหนึ่งจำนวนที่เป็นบวกมากกว่าจำนวนที่เป็นลบอยู่แล้วเราก็ใส่ R ค่ะเห็นไหมคะลบหนึ่งอยู่ทางแหลมอ่านว่าสิบเอ็ดมากกว่าลบหนึ่งต่อไปค่ะสิบสองลบหกเหลือหก สี่บวกสามได้เจ็ดค่ะ เจ็ดดูความสัมพันธ์หกกับเจ็ดเป็นไงคะเจ็ดมากกว่าแสดงว่าต้องอ้ามาทาง ก็แหลมแหลม หกน้อยกว่าเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วลูกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ความสัมพันธ์ยี่สิบห้า แปดเป็นไงคะลูกอ้าวยี่สิบห้ามากกว่าไงนั้นยี่สิบห้าก็อยู่ทาง R สิบแปดอยู่ทาง นั้นอ่านว่า มากกว่าสิบแปดเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะไม่มีอะไรที่เราทำนั้นกันบ้านนะคะสั้นๆง่ายๆลูกดูค่ะกันบ้านเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า แค่ห้าข้อนะคะยากไหมคะไม่ยากนะคะเจอกันคลิปสามนะคะบ๊ายบายค่ะ